เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่กำลังต้องรอวีซ่าหรือขอวีซ่าหรือ,อามาอยู่ประเทศฟินแลนด์ไม่ไม่หรือประเทศใดก็ได้ค่ะที่กำลังผจญภัยอยู่ณตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเรื่องเหตุใดก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนคะ่ะถ้าเกิดว่ามากักคลิปนีก็ขอทุกคนกดติดตามกดกระดิ่งให้สุดานันะคะทำแท้ใดกันดีค่ะ คุคนะคะมือนีกะาบ,บอกภาษาอีสานเดียวกับว่าไทยเดียวกัวอีสานนะคะกันแล้วเรื่องเล่าที่อยากจะวอลนะคะแบบบ,าบางทีก็อยากวอลไทยบางทีก็อยากวอลภาษาอีสานบ้านเขานะคะเนะาะกะมือนีเรื่องเล่าที่สุรดาจะวอลฟังก็คือเป็นเรื่องความภูมิใจภูมิใจนึงนะคะที่สุรดาได้สัญชาติฟินมา ในสถานะแบบสดๆนะคะก็คือหมายความว่าบ่ได้จดทะเบียนแต่งงานนะคะเรื่องราวมันจะเป็นจังใดก็ยาวนิดนึงค่ะยาวนิดนึงแต่กะมันมันต้องว,ว่าย้อนยาวนิดนึงมันถึงจะได้เรื่องได้รลวเนะคะสิบ่เาว่าเอาสันสันเลยจุดกุดมันกับมันกะบว,ว่าเป็นสตอรี่เนาะค่ะเนาะก็ต้องก็ต้องเป็นประสบการณ์ของเจ้าของอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเขาสมารรที่จะเอาเรื่องของคนอื่นมา,ว,าว่าได้นะคะหรือว่า สุรดาได้สัญชาติฟินมาโดยที่บบได้แต่งงานกับคนฟินนะคะก็คือได้มาในแบบสถานะโสดค่ะนะคะได้มาแบบใดเดี๋ยวมาฟังกันเลยค่ะกะย้อนนิดนึงนะคะก็ต้องย้อนว่าทุกคนจะได้เข้าใจว่าเป็นไปเป็นมาจังไดงนะคะกะตอนแรกก็มาแต่งงานนี่แหละ ะะมาแต่งงานปกตินะคะแต่งงานกับคุณฟินปกตินะคะ,ก,ะก็สุดาไปจดทะเบียนค่ะจดทะเบียนแต่งงานเรียบร้อยนะคะก็ได้วีซ่าจากการจดทะเบียนแต่งงานกับคุณฟินมา1ปีค่ะหนึ่งปีนะคะ,อะพอครบ1ปีก็ต้องต่อใหม่แน่นอนสุดาได้เพิ่มมาอีก2ปีค่ะก่อนที่จะหมดเนี่ยค่ะสุดาย,ยาก,ก่อนค่ะแต่บังเอิญว่าวีซามันจะหมด เลืออายุประมาณหกเดือนมั้งคะตั้าหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนประมาณเนี้ยค่ะประมาณนี้นะคะบางคนเพื่อนบางหลายๆคนที่แนะนํานะคะสุดาก็บอกว่าเอ้ยอย่าพึ่งยาอดทนสกอร์เพราะเหมือนสองปีถ้าเธอต่อไม่นี่เธอจะได้วิสัยยาวมาเลยสี่ปีบางคนก็บอกว่าอดก้อนอดก้อนคือตอนนั้นก็เริ่มมีปัญหปัญหาแล้วค่ะแบบทะเลาะกันทุกมืออย่างเนี้ยเป็นต้นนะคะกินเขาก็น้ำตาทุกมือนะคะ ก็คือ,อหลายๆคนกันแนนําว่าอย่าพึ่งยาอย่าพึ่งยาให้ได้วิซ่าซีปีมาสกรเพราะว่าอย่างเพราะว่าถ้าเกิดเขาได้วิซ่าซีปีมาเนี่ยเขาังมีเวลาหาผัวใหม่ดิซีปีนะจ๊ะเขายังมีเวลาหาผัาใาว,าหาวใหม่ค่ะนะคะถ้าบ่ามีผัวใหม่เขาก็ยังมีได้งานอย่างประมาณนี้นะคะแต่สุดล้วคือมันรอไม่ไหวนะคะมันถึงจุด สุดๆของเขาแล้วเนาะมันก็นรอบอ่ไหวนะคะกะสุรดาจะต้องทาผัวไม่หรือบอกก์ได้งานค่ะสรุปค่ะสรุปได้งานค่ะโอเคได้งานปุ๊บพอหมดวีซ่าสองปีที่ว่าเลิกกันกับแฟนมามันบอกกลับไปต่อวีซ่าไม่เป็นวีซ่าทํางานวีซ่าทํางานเนี่ยก็จะต้องมีนายจ้างรับรองให้น้าเป็นสัญญาจ้างนะคะสัญญาจ้างแล้วกัใบรับรองเงื่อนไไปประกอบน้ำนะคะ แล้วสุรดาก็ได้วีซ่าต่อมาอีกหนึ่งปีค่ะเป็นยังค่อยต่อมาอีกหนึ่งปีเพราะว่า,าวีซ่าของสถานะวีซ่าของสุรดาเปลี่ยนไปจากที่มาแต่งงานกับคนฝินก็กลายเป็นวีซ่าทําง,งานแบบถูกต้องตามกฎหมายนะคะได้มาหนึ่งปีค่ะเห็นปะคะ ก็คือสรุปเราเป็นจากปีแล้วค่สซี่ปีเนาะค่ะนะคะก็คือรวมทั้งเหมดเป็นซี่ปีแต่วีซ่าสุดท้ายปีสุดท้ายปีที่ซี่นะคะเป็นวีซ่าทํางานนะคะพอเหมือนวีซ่าตรงเนี้ยเฮตังไดอีกนะคะก็มาเจอสุดาก็เจอกับเหตุการณ์ที่ว่าบริษัทมันสจเจงเราก็สุดาบม่มีงานนะคะอ่าก็เลยไปเปิด นะคะเปิดจิจการเปิดจดทะเบียนการค้าขึ้นมาค่ะจดทะเบียนการค้าภายใต้ชื่อสุรดาสตูดิโอมานะคะก็คือเขาเป็นนายตัวเองนะคะเพื่อที่จะเอาตรงเนี้ยไปการันตีจะของตอวิซายจะของนะคะก็คือได้มาวิซ่าทาวรมาซีปีค่ะวิซ่าทาวรน,นี่ก็จะเริ่มง่ายขึ้นแล้วจ้ะก็คือตอให้คุณมีงานเม่มีงานแต่ว่าเขาก็เขาก็ตอได้อย่างประมาณเนี่ยค่ะเขาก็ตอได้ง่ายขึ้นนะคะ คอสัญชาติกับศึกษามาคือกันค่ะศึกษามาัธกันว่าเขาต้องการอีหยังแดนนะคะก็ติกต๊กติ๊กติ๊กไปเขามีอย่างแดนนะคะต้องอยู่ฟินแลนด์ย่างตั้มจักปีจักปีนะคะหนึ่งสุร่ายู่เบลนะคะสองอ่าต้องมีการเรียนอ่าสายอาชีพงานม้านะคะสายอาชีพม้านะคะจบสายอาชีพประมาณการเรียนสายอาชีพีประมาณสองปีสามปีบ่บ่แน่ใจนะคะหรือหรืออ่ามีมีตัวช่วยให้เลือก ถ้าว่าได้เรียนสายอาชีพม้าก็าคือคุณต้องไปสอบภาษาอคือสอบภาษาก็าคือทดสอบภาษาว่าเกณฑ์ระดับภาษาของเขาเนะี่ยอยูอ่ขันใดไปขันภาษาของเขาที่เขาจะสามารถาตามเกณฑ์ของเขาได้นะคะสุดากะเลยไปสอบเอาค่ะไปสอบเอาภาษาไปสอบไปทดสอบภาษาเพื่อที่จะได้ไปเอาใบม้าไปแนบกับการขอวีซ่าเขานะคะ นะคะกะเอาตรงนั้นแล้วก็หลักฐานการเสียภาษีของเขานน่นนั่นี่เอียนกะว่ากันไปแต่เขามีงานเขาก็าเอางานไปยื่นกะว่ากันไปนะคะต,ติ๊กติ๊กติ๊กไปกะมีครบหมดน,นะคะก็เพราะได้เตรียมเอ,อกสารครบแล้วนะคะก็ส่งไปยื่นทั้งอินเทอร์เน็ตค่ะเขาจะไปยื่นด้วยตัวเองก็ได้แต่ว่ารู้สึกว่าจะแพง ถึง400หรือเปล่าบ่แน่ใจหรือว่า380บ่แน่ใจแล้วก็อีกทั้งเลือกหนึ่งก็คือเขา,าส่งเอกสารเขาไปทั้งอ,อินเทอร์เน็ตค่ะก็คือถูกน้อยก็คือ380นะคะแล้วการการที่เขาอไปกรอกในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาจะต้องกรอกให้ถูกต้องทุกอย่างเลยด้วยค่ะสรุปใช้เวลาในการขอสัญชาตินะคะ6หรือ7เดือนนี่ค่ะที่ใช้เวลาที่ร้นะคะ แต่บางคนก็ได้เร็วก็นั่นกรแต่แล้วแต่ประวัติของแต่ละคนนะคะถึงบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างการที่เขาจะอนุให้วีซ่าของแต่ละคนเนี่ยคือเรอ้วแต่ประวัติของคนคนนั้นอีกนะคะก็คือได้มาได้มาเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะคะกับภายใต้การไม่ได้จดทะเบียนแต่งงานเลยกับเป็นความภูมิใจอีกความภูมิใจนึงนะคะฉันจะเอาสัญชาติฟิน ให้ได้ฉันก็ได้อีย่างประมาณเนี่ยค่ะนะคะก็เป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆของวิงตัวเล็กๆแล้วที่จะมาเว่าสู้ทุกคนฟังนะคะแล้วกันนะคะสําหรับผู้ใดที่เนาะสำหรับผู้ใด,ท,ดที่มาอยู่ไม่หรือว่ามาใส่ชีวิตอยู่ประเทศฟินแลนด์ไม่หรือว่าสนใจนะคะก็กัฟังใบ <c oughs> ความรู้ความรู้เล็กๆน้อยๆหรือไว้ใช้ว่านะคะกบบบบบระบอกเป็นอย่างนะคะนี่เป็นกําลังใจให้เพื่อน <c oughs> ๆทุกคนที่กําลังอ่าย่องรอวีซา่าหรือขอวีซา่าหรืออ่ามาอยู่ประเทศอ่าฟินแลนด์ไม่ไม่หรือประเทศใดก็ได้ะคะ่ะที่กําลังผจญภัยอยู่ตอนนี้นะคะ <c oughs> เพร่อวาจะได้ยเหตุณใดก็ <c oughs> ขอเป็นกําลังใจให้ทุกคนค่ะถ้าเกิดว่ามักทลิปนี้ก็ขอทุกคนกดสิตา